สวัสดีครับผมนะคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเซลล์ต้นเนี่ย มี story กับรถคันนี้นิดนึง <laughs> คือต้องบอกว่าลูกค้านะฮะได้สั่งจองรถคันนี้อยู่ประมาณ 2 เดือน นะครับแต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นตรงที่ว่า รถมาไม่ทันฤกษ์ลูกค้านะฮะคือลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะรับวันที่ 6 นะครับแต่ว่าด้วย เหมือนวันที่มันติดวันหยุดยาววันแรงงานนี่แหละคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้รถเทรลเลอร์นะครับเขาไม่ได้วิ่งหรือว่าโรงงานผลิตเนี่ยเขาหยุดนะครับทำให้รถคันนี้มาไม่ถึงนะครับซึ่ง ผมก็รู้สึกผิดมากที่ได้รถมาไม่ทันฤกษ์ของลูกค้านะวันที่ 6 แต่ว่าก็คุยกับลูกค้าแล้วแหละว่าผมขอเลื่อนนิดนึงได้ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะเลขเครื่องรถนะโดยปกติเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนปกติเนี่ยเลขเครื่องที่เข้ามาช่วงต้นเดือนเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วนะ3วันที่3วันที่4วันที่5เนี่ย รถจะลงมาถึงแล้วนะฮะแต่เนื่องด้วยมันติดวันหยุดก็เลยทำให้โรงงานผลิตหรือเทรลเลอร์เนี่ยเขาไม่ได้วิ่งนะครับรถมันก็เลยมาลงหลังวันที่6แต่ก่อนหน้านั้นผมแจ้งลูกค้าก่อนแล้วนะลูกค้าก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นวันที่13ล่ะทันไหม นะครับผมก็เลยบอกว่าทันชัวร์ ทั้งที่ผมยังไม่ได้เห็นรถแต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยความ คือเราเดาอะเราเดาแล้วแบบเหมือนเราเดาแบบมีหลักการนิดนึงเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเลขเครื่องมันออกวันนี้ยังไงเดี๋ยวหลังวันที่6มาพอเทรลเลอร์วิ่งอ่ะมันต้องมาส่งอยู่แล้วนะครับก็วันนี้มาถึงแล้วตกแต่งเรียบร้อยแล้วและก็พร้อมรับวันที่13เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นรุ่นอะไรสำหรับเจ้าคันนี้นะครับนะก็คุยลูกค้าแบบ happy ending จบได้ดีก็นัดรับรถเรียบร้อยปะ นี่ครับคันนี้นี่แหละนะ ที่ลูกค้าได้สั่งจองเอาไว้นะครับ เป็นไงบ้างฮะคือรถเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากถ่ายคลิปเสร็จตัดคลิปลงเสร็จเซลล์ต้นจะเอาไปล้างแล้วนะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะรับแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นรถที่สภาพลงเทรลเลอร์มาเนื่องด้วยแบบช่วงนี้มีฝนตกนะครับมันก็เลยอาจทำให้แบบว่าเวลาตอนที่เทรลเลอร์วิ่งมาเนาะน้ำมันกระเด็นนะก็อาจจะมีคราบน้ำมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ไฟหน้าโอ้โหวิ่งเอ้ยจริงๆคุณผู้ชมอันนี้ผมบอกก่อนนะที่เห็นไฟวิ่งเนี่ยมันจริงๆมันไม่ได้วิ่งนะฮะมันติดเฉยๆแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นค่าของกล้องเวลาที่มันกระทบแสงอะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งในเรื่องนี้นะ เขาบอกมันเป็นค่าที่มันกระทบมันก็เลยทำให้ ไฟมันวิ่งนะฮะ นี่กระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟ เลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับซึ่งตัว Highlander เนี่ยก็จะมีเริ่มต้นที่ LDA Z นะครับอย่างที่เซลล์ต้นเคยบอกในทุกๆคลิปเวลาที่เปรียบเทียบให้ดูเนี่ย ถ้าเป็นตัว Z นะฮะไฟตัดหมอกเขาจะได้เป็น LED นะแต่อย่างคันนี้ไฟตัดหมอกเป็นหลอดธรรมดานะครับฉะนั้นถ้าแคปตัวยกสูงเขาเริ่มที่ LDA แล้วถัดไปเป็นตัว Z แสดงว่ารุ่นนี้ก็ต้องเป็นตัว LDA เพราะถ้าตัว Z เราจะได้ไฟตัดหมอกแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ผมบอกเลยนะทุกวันนี้นะ ไฟตัดหมอกอะแทบไม่ได้เปิดหรอกครับเพราะไฟหน้าสว่างสว่างมากจริงๆนะไฟหน้าแบบลำแสงเข้มด้วยมันเป็นลำแสงสีขาวสว่างจริงๆนะตอนกลางคืนเนี่ย สำหรับคันนี้นะฮะล้อแม็กที่ได้มาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับเป็นยาง Bridgestone High Terrain นะครับ High Terrain นะนี่แบบนี้เลย นะครับ ก็เป็นยางของตัว Highlander ยกสูงนะครับรุ่นนี้นะคุณผู้ชม LDA ก็จริงแต่มีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะครับมั่นใจได้เลยในเรื่องของการระบบเบรกนะ แล้วเบรกรุ่นใหม่ๆพวกนี้จานเบรกมันใหญ่ขึ้นนะครับเวลาเบรกค่อนข้างที่จะมั่นใจได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะ โลโก้ Highlander นะครับมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ตกแต่งให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มติดกันสาดนะครับกันสาดก็ เป็นชุดมาแบบนี้เลยนะครับมีทั้งด้านหน้าด้านหลังด้าน นี่เป็นชุดเลยแล้วก็ตัวจานรองมือเปิดตัวนี้เป็นโครเมียม นะครับ ไฟ เลี้ยวนะครับจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะสำหรับรุ่นนี้ นะซึ่งจริงๆ Highlander L ปัจจุบันนี้ผมว่านะมันน่าใช้มากเลยนะทุกท่าน เพราะว่าด้วยตัวรถของเขาเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอก Highlander L น่ะนอกจากเขาเนี่ยราคารถนะ จะถูกที่สุดในตัว Highlander แล้วนะสิ่งที่ได้มากกว่าคืออะไรรู้ไหมฮะ ส่วนลด แต่เฉพาะตัวแคปนะฮะ นะจะไม่ใช่4ประตูนะเฉพาะตัวแคปเท่านั้นส่วนลดจะได้มากกว่าเขา ทุกรุ่นเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟเบรกเป็น LED กันชนท้ายเป็นแบบ2 step built-in มานี่เห็นไหม กระบะ liner อะไรก็ใส่ตกแต่งเรียบร้อยมีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะครับส่วนตัวแหนบของเขาเนี่ย ไม่ได้น้อยหน้ารุ่นท็อปเลยนะฮะเพราะว่าใช้แหนบแบบเดียวกับตัวท็อปเป็นแหนบ3แผ่น เห็นไหมจะมีที่ขนาดยาวและใหญ่นะคุณผู้ชม นี่ กับราคารถคันนี้ 723,000 นะครับได้มาขนาดนี้สวยด้วยนะระบบความปลอดภัยก็ดี นี่ผมพาไปดูภายใน นี่สำหรับการออกแบบตกแต่งภายในนะครับ ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแผงประตูมีถลับโทนสีเทาสีบรอนซ์เงินมาให้แบบนี้ นะครับมีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงกระจกปรับมองข้างไฟฟ้าได้วัสดุบุนุ่มนะครับเวลาเมื่อยแขนเท้าแขนที่ตัว แผงประตูก็มีมาให้แล้วก็ตัวนี้นะครับจะใส่น้ำได้ขวดลิตรเลย นะครับใส่น้ำขวดลิตรได้นะครับ นี่ ประตูก็เปิดง่ายๆนะครับนี่ เบาะเห็นไหมผมปรับเอนมาให้ดู นะครับก็เวลานอนก็ปรับเอนมาได้นะครับเพราะตัวแคปพื้นที่เขาก็มีกว้างพอสมควรเลยนะอันนี้ก็ใส่เบาะแคปใส่อะไรให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนของภายในเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับก็จะมีลายผ้ามาให้แบบนี้ นี่วัสดุเบาะผ้าก็จะนุ่มๆนะครับนั่งสบาย ปีกเบาะก็โอบรัดนะครับเวลาเข้าโค้งนะ กระชับเข้าโค้งแม่นยำ ตัวเนี่ยจะโยกเยกออกจากเบาะน้อยมากสำหรับเบาะรุ่นใหม่ๆนะจะโยกเยกน้อยมากเพราะว่าเขามีตัวเนี้ยขึ้นมารับเยอะ นะครับทำให้นั่งแล้วมันกระชับนุ่มนวลสบายก็ จะหาว่าผมโม้ว่าเบาะรุ่นนี้นั่งไม่ดีนะ มาลองนั่งดูครับแล้วจะบอกเอ้ยเซลล์ต้นแม่งไม่ได้อวยนะเซลล์ต้นพูดจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆท่านที่ดูคลิปนะก็จะรู้ว่าอันไหนดีผมก็บอกว่าดีอันไหนแบบไม่มีผมก็บอกว่าไม่มีอ่ะ นะฮะนี่ ไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้4ระดับนะ มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้ นี่สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่าน Android Auto Apple CarPlay นะรับสายคุยสายนะครับควบคุมที่ตัวนี้ได้เลย สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะบอกเลขไมล์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกความเร็วนะเวลาเข้าเกียร์ก็จะมีอัตราการบอกเกียร์ด้วยว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์อะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่ามันดีเลยเพราะบางทีเนี่ยรถปัจจุบันเนี่ยมันมี6เกียร์แล้ว แต่สำหรับหลายๆท่านที่ยังชินกับ5เกียร์อยู่เวลามาขับก็จะแบบเฮ้ย อ้าวลืมใส่เกียร์6นะบางทีแบบว่าด้วยรอบเครื่องมันเบาอย่างเงี้ยเราก็จะเฮ้ยไม่ได้คำนึงถึงว่าต้องใส่เกียร์6แต่พอเห็นที่เกียร์ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ่ะ อย่างน้อยใส่เกียร์6เข้าไปรอบเครื่องยนต์ก็ลดลงมาการประหยัดน้ำมันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีก นะ ข้อมูลของเขานะครับก็สามารถดูการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่อยู่ได้นี่ นะครับ เห็นไหมดูได้หลายอย่างระยะทางที่สามารถขับได้คำนวณจากน้ำมันในถังวันที่เวลา นะครับก็ดูได้หมดนะครับแบบนี้เลย เห็นไหม คอนโซลนะครับวัสดุก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ คือจะไม่ได้หุ้มหนังเหมือนพวกตัว Z นะจะเป็นวัสดุตัว เขาน่าจะเรียกพลาสติกไฟเบอร์อะไรทำนองนี้แหละประมาณนั้นไปเลยนะครับนะทำมาแบบนี้ นี่ก็ดีอย่างหนึ่งง่ายต่อการดูแล นะครับ นี่ หน้าจอนะครับตัวนี้จะแสดงผลอยู่ที่7นิ้ว นะครับหน้าจอ7นิ้วนี่รองรับบลูทูธอะไรทั้งหมด วิทยุนะครับตัวนี้สามารถเล่น FM AM ได้อยู่แล้วนะครับพื้นฐานเสียบ USB ตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็ เวลาที่เราเชื่อมต่อผ่านระบบ Apple CarPlay เนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานแผนที่ในตัวเครื่องในการดูได้เลยนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าตัวติดมาจากโรงงานเนี่ยเขาจะไม่มีแผนที่แต่ถ้าเราเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะดูได้นะครับ นี่ คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 6 เกียร์เดินหน้า นะครับแล้วก็อีก1เกียร์ถอยหลังนะครับ150 แรงม้านะครับสำหรับเครื่อง 1,900 เนาะก็ปัจจุบันเราก็มีรถให้ทดลองขับอยู่ทุกโชว์รูมอยู่แล้วนะครับก็สามารถขึ้นมาทดลองได้นี่ตกแต่งภายในก็ถือว่า LDA เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ให้อุปกรณ์ให้ออปชั่นมาครบ ที่บังแดดนะครับรุ่นนี้เขาก็จะมี กระจกนะครับมาให้แบบนี้ นะมี2ฝั่งซ้ายขวาเลย แต่ว่ารุ่นกระจกของตัว LDA เขาจะยังไม่ได้มีไฟมาให้นะจะมีไฟเนี่ยในตัว Z นะครับคุณผู้ชม ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือ พวกอุปกรณ์ถอดล้ออะไรพวกนี้นะครับทุกคันนะครับแนะนำเลยว่า เวลามารับรถนะครับเปิดเบาะดูก่อน เช็คดูก่อน นะครับ ว่าเราได้ไหมแบบนี้ นะครับเพราะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งเลยที่ คนรับรถแทบไม่ได้เช็คนะครับหรือว่าเซลล์อาจจะไม่ได้พาเช็ค นะครับแต่ว่าเบื้องต้นถ้าเราดูคลิปนี้แล้วก็ไปเช็คกันได้นะครับ เราจะใส่ไปให้ทุกคันแต่ ที่ทำไมต้องเช็ครู้ไหมฮะเพราะว่าป้องกันว่าเผื่อบางคันไหนไม่ได้ใส่ไปแล้วเรามาโต้แย้งกันทีหลังเดี๋ยวจะแบบว่าจะยากนะครับก็ให้เช็คก่อนละกันเนาะสำหรับอุปกรณ์ก็จะมีชุดถอดล้อมีแม่แรงมาให้นะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวผมต้องเอารถไปล้างต่อให้ลูกค้าล้างเองนะครับไม่ได้เอารถไปล้างข้างนอก ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่าคือหนึ่งเวลารถไปข้างนอกอ่ะคือบางทีแบบว่า ร้านล้างรถอ่ะคือบางทีเขารถเยอะบางทีขยับเงี้ยเราก็กลัว เกิดไปโดนอะไรเกิดเลี้ยวลอยเกิดความเสียหายกับรถลูกค้านะครับเราก็เลยล้างเองดีกว่านะครับเพราะยังไงแบบเราล้างคันเดียวอย่างเงี้ย เราล้างทีละคันอยู่แล้วไงแต่ร้านล้างรถบางทีคือเขาจริงๆเขาก็ระวังแหละแต่ว่าคือในเมื่อเราล้างได้เราก็ล้างเองดีกว่าเพราะว่าป้องกัน safe ให้มันดีที่สุดดีกว่าเพราะเดี๋ยวเกิดอะไรมาแล้วมันแก้ไขยากนะครับ โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผมสวัสดีครับ